มาต่อที่การทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธนะคะ การงานของคนเกิดวันพุธช่วงนี้ให้คุณใช้สติปัญญาและความจำค่อนข้างสูง งานของคุณต้องใช้ความพลิกพลิกแพลงแล้วก็ใช้กลยุทธ์ต่างๆ คุณจะสามารถทำงานได้ออกมามากมายนะคะ และที่สำคัญคุณทำงานได้หลากหลายสาขาอาชีพนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงินนะคะ ให้คุณวางแผนเรื่องการเงินให้ดีและมีประสิทธิภาพ คุณจะมีการเงินที่มั่นคงและมั่งคั่งตลอดไป ดวงการเงินของคุณมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะ มาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์และมีคนรักมากมาย แต่ไม่ค่อยได้สมหวังกับความรักหรือได้ลงเอยกับความรักที่ได้แบบง่ายดาย คุณจะมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลา เพราะความหึงหวงและไร้เหตุผลในเรื่องของการไว้ใจ แต่ถ้าคุณผ่านช่วงวัยรุ่นไปแล้วนะคะ และไปสู่วัยทำงาน คุณลดความใจร้อน คุณมีสติมากขึ้น ทำให้ความรักของคุณดีนะคะ คุณจะมีโอกาสเจอคู่ครองที่ดีนะคะ มีโชคในเรื่องของการได้คู่ครองที่มีฐานะ แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังเรื่องการของการทำงานหนักนะคะ และไม่ได้พักผ่อน และทำให้คุณกินข้าวไม่ตรงเวลา เป็นสาเหตุของการทำให้คุณเป็นโรคกระเพาะหรือว่าลำไส้ได้นะคะ ฉะนั้น คุณควรนะคะ แบ่งเวลาให้ชัดเจนนะคะ ที่สำคัญกินข้าวให้ตรงเวลา ถ้าคุณเป็นกระเพาะและลำไส้อยู่แล้วนะคะ รักษาให้หายขาดนะคะ อย่าปล่อยให้มันเป็นเรื้อรังนะคะ แล้วก็หาเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพ แล้วก็อย่าเครียดกับเรื่องงานมากจนเกินไปนะคะ นี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันพุธค่ะ